บุปผาพาลุย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับบุปผาพาลุยอีกแล้วนะคะ และวันนี้บุปผาก็มีเรื่องตื่นเต้นได้พาเพื่อนๆ ได้ขึ้นไปลุยบนถ้ำอีกแล้ว แต่บุปผาขออุบไว้ก่อนนะ ว่าวันนี้บุปผาถ้ำที่บุปผาจะพาขึ้นไปคือถ้ำอะไร ก่อนอื่นนะคะ วันนี้บุปผาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีน้องคนสวยนำทางด้วยน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ น้องฟิล์มค่ะ
น้องฟิล์มประจำเป็นไกด์ที่นี่เป็นไกด์จิตอาสาหรือ
ไกด์อาสา ไกด์พาบอกจุดบอกสถานที่นะคะ ว่าจุดไหนคือเสียงที่เท่าไหร่ค่ะ พี่ๆจะได้ไปถูกและรู้จุดสำคัญค่ะ
อืม ค่ะ แล้วเฉลยให้พี่หน่อยได้ไหมว่าเมื่อกี้พี่ยังไม่ได้เฉลยให้แฟนคลับให้พี่รู้เลยว่าที่นี่คือที่ไหน แล้วก็อยู่ตั้งอยู่ที่ไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไร
ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติภูลังกานะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครพนม อำเภอบ้านแพงค่ะ ในหมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านบ้านนาโพค่ะ
แล้ววันนี้ส่วนที่น้องคนสวยจะพาพี่ไปก็คือในส่วนที่เรียกว่าถ้ำอะไรคะ
ถ้ำนาคี
อ่า นี้นะคะ บุปผาจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปลุยถ้ำนาคีนะคะป่ะ ความสวยงามของข้างบนนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวตามบุปผากับน้องน้องฟิล์มไปลุยกันเลยค่ะไปค่ะ
ฟิล์มค่ะ ค่ะไปค่ะ
พี่อยากจะให้น้องฟิล์มแนะนำว่าการเตรียมตัวที่จะขึ้นไปที่ถ้ำนาคีต้องทำอะไรบ้างอันดับแรกอะค่ะ
อันดับแรกเดี๋ยวเราต้องซื้อตั๋วก่อนขึ้นนะคะ
ค่ะ
ตั๋วผู้ใหญ่ ยี่สิบบาท เด็กสิบบาทค่ะ แล้วก็ถ้ามีรถค่าจอดรถ
อืม
สามสิบบาทค่ะ
รถนี่ขึ้นไปข้างบนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้
ได้ได้แต่ว่าตอนนี้เต็มค่ะ
อ๋อเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดคนก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงลุย
ค่ะ ค่ะ ไปกันค่ะ
น้องฟิล์มคะตอนเนี้ยเอ่อมันเป็นเส้นทางที่เรากำลังจะขึ้นไปถ้ำนาคีหรือเปล่าคะ
ตรงนี้จะขึ้นไปนะคะ เราจะไปพบเจอกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติก่อนค่ะ
อ๋อ
เดินไประยะทางหนึ่งพันหกร้อย เมตรค่ะ
เราจะเจอธรรมชาติก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีจังพี่
เส้นทาง
มาจากเมืองอยากมาเจออากาศดีๆบรรยากาศธรรมชาติ จะได้หายใจให้เต็มปอดได้บริหารปอด <laughs> วันนี้น้องฟิล์มจะพาพี่ไปตรงไหนบ้างเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ก็ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่เราจะไปนะคะ เราจะเห็นน้ำตก
อ
น้ำตกืก็คือมีน้ำตกผาสวรรค์แล้วก็น้ำตกไทรงามค่ะ
ม
ก่อนที่เราจะได้ขึ้นถ้ำพอเราขึ้นถ้ำเราก็จะได้พบกับเสียนที่เก้าก่อนค่ะ
อืม อ๋อ แสดงว่าข้างบนนี้มีหลายเศียร
ใช่ค่ะ
ประมาณกี่เศียรคะ
ที่เราจะได้เจอทั้งหมดก็คือห้าเสียนค่ะ
ห้าเศียร
ค่ะ
อ้าว แล้วทำไมถึง ทำไมถึงแบบน้อง
เพราะว่า
น้องบอกมีเก้าแล้วเราไปเจอแค่ห้าเศียรอ่ะ
เพราะว่าเจ็ดแปดห้าพบเจอแต่ยังไม่เปิดเส้นทาง
อ๋อ เศียร อ่า เศียรที่เจ็ดที่แปดที่ห้า
ค่ะ
เจอแล้วแต่ยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไป
ค่ะยังไม่เปิดใช่ค่ะ
โห
<chuckles>
เสียดาย
ค่ะ
หนูนี่ขึ้นมายังไม่ถึงไหนเลยนะ พี่ถึงกับหอบแล้วนะเนี่ย อ๋อ นี่เรากำลังจะเข้าสู่เส้นทางธรรมชาติของน้ำตกตาดโพใช่ไหมคะ
ใช่ ตลอดทางตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินซีเมนต์เลยค่ะ
โอ้โชคดีจัง แต่ว่าอันนี้ก็จะเดินง่ายกว่าถ้ำนาคาไหม
ใช่
อ๋อ ไม่
สวยทั้ง
<laughs>
สวย ไปดูเลย
ไปดูเลย น้องฟิล์มตอนนี้เราถึงไหนแล้วคะ
เราถึงน้ำตกผาสวรรค์ค่ะทางด้านนี้นะคะ
โอ้โห น้ำเยอะมากเลยค่ะ
<chuckles>
สวยงามที่สุดเลยค่ะ ทำไมตอนนี้ไม่มีน้ำอ่ะ น้ำแห้งเลย
น้ำแห้งค่ะ ต้องมาหลังหน้าฝนค่ะ
อ๋อ แต่ว่าได้ก็ต้องแอบได้ยินเสียงน้ำตกไหลอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
โห เสียดาย เสียดาย ไม่เป็นไร โอกาสหน้า อาจจะมีโอกาสมาได้ชมความสวยงามของน้ำตกที่นี่เนาะ
ค่ะ
ได้เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
ค่ะ
ไป่ะ น้องฟิล์ม
ไปต่อค่ะ
สวัสดีค่ะอ่า
สวัสดีครับ
มาจากเพจบุปผาพาลุยช่อง YouTube เนี่ยค่ะ
ครับ
อยากพี่ๆวันนี้เดินทางมาจากที่ไหนกันคะ
ผมมาจากนครพนมมาเที่ยวครับ แล้วก็พี่ ๆ เขาเนี่ยจะมาจากกรุงเทพครับ
อ๋อ
ครับ
แสดงว่าขออนุญาตนะคะ คุณพี่ชื่อ
ชื่อเอครับ
คุณพี่เป็นไกด์เหรอคะ หรือ
ไม่ครับ เป็นนักท่องเที่ยวนี่แหละครับ แต่ว่าเรามีความรู้ เพราะเราเป็นคนนครพนม ก็จะมาให้ข้อมูลให้ความรู้กับ อ่า นักท่องเที่ยวอีกทีหนึ่ง เผื่อจะเอาไปใช้มีความสุขกับอรรถรสในการท่องเที่ยวด้วย
อ๋อ
ครับ
อืม ถ้า ถ้าสมมุติว่า อ่า อ่า ท่านอื่นเขาอยากจะมา แต่อยากให้คุณพี่แบบนำทาง คุณพี่ มีอนุญาตจะให้เบอร์ติดต่อไหมหรือจะยังไง
อ๋อได้เลยครับ ยินดีไม่คิดสตังค์ก็ได้ศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์แปดหก หกหกหก เก้าหกสองสามครับ
คุณพี่อะไรนะขออีกที
ชื่อ เอ ครับ
คุณพี่เอนะคะถ้าเกิด
ผมมี Facebook มี ไอ จี นะ
แจ้งได้เลยค่ะ
วิศวินวันวัน ไอ จี ก็ W I S A W I N แล้วก็หนึ่งหนึ่งครับ
อืม
แอด แอดมาได้ครับ
ค่ะก็เป็นคุณพี่ก็เป็นสะพานบุญเนาะให้พวกเราที่อ่าบางท่านมามามาด้วยใจแต่ว่ายังขาดปัจจัยในการแบบมาบางทีเขาก็ไม่มีปัจจัยในการจ้างไกด์เนาะคุณพี่ก็ได้เป็นสะพานบุญ
ครับ ครับ โอ้ยผมมีเยอะมากเลย คือถ้าถามเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
เรื่องเกี่ยวกับว่านครพนมมีที่ไหนที่กินที่เที่ยว
โอ
แล้วก็อ่า
้
unseen
ค่ะ
ก็แอดถามมาได้เลยในข้อความ ผมให้ข้อยินดีให้ข้อมูลเต็มที่
โอ้โห
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณแทนแฟนเพจด้วยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ บุปผาพาลุย
บุปผาพาลุยน้องฟิล์มคะอธิบายหน่อยว่าตอนนี้เรากำลังถึงไหนจะไปไหนต่อคะ
เรากำลังถึงทางไปถ้ำนาคีนะคะ ตอนนี้อีก สามร้อย เมตรนะคะ จะถึงถ้ำนาคีแล้วเราก็จะไปต่ออีก อีก สามร้อย เมตรขึ้นไปก็จะเป็นผานาคีค่ะ อันนี้คือนับรวมกันแล้วนะคะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
พี่อ่ะพี่อ่ะ
<laughs> พี่น่าจะเหนื่อยค่ะ
พี่อ่ะเนี่ยโอเคพาพี่ไปเลยลุยน้องฟิล์มคะพี่เห็นต้นไม้แล้วทำไมสูงจังอ่ะ
ต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่อยู่มานานแล้วค่ะ สองร้อย
อ๋อ
ปีค่ะ ชื่อต้นยางแดง้ค่ะ
โอ สองร้อยปี
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราเดินตรงไปข้างในเราจะเห็นลำต้นเขานะคะ
ป่ะน่าจะต้นน่าจะใหญ่มากเลยเนาะค่ะและจุดจุดนี้นะคะเป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะคะที่บุปผาอยากให้เพื่อนๆนะคะหยุดแล้วก็ขอพรแต่ตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเป็นความเชื่อของบุปผาเองตรงนี้บุปผาจินตนาการว่าเป็นฐานของถ้ำเป็นส่วนฐานของถ้ำนะคะที่ก่อตัวขึ้นไปแล้วจะขึ้นไปที่ถ้ำซึ่งฐานเนี่ยเพื่อนๆดูนะความแข็งแรงดูดิแล้วเกิดจากธรรมชาติแข็งแรงได้ขนาดเนี้ยสามารถที่จะเอาถ้ำทั้งถ้ำอ่ะอยู่ได้อ่ะมันก็เปรียบเหมือน ถ้ารากฐานชีวิตเรามั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะมั่นคง เราก็จะประสบความสำเร็จ คือจุดเนี้ย ถ้าเพื่อนๆมาห้ามพลาดนะ มาแวะดูแล้วก็ขอพรก่อน รอบๆก็คือจะเป็นหินกลมๆอะค่ะ แต่ว่าเป็นหินกลมทรงยาวนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมี มีลวดลายนะคะ แต่บุปผายังมองไม่ชัดเจนว่าเป็นลวดลายของเกล็ดงูหรือเปล่า บุปผาเห็นแค่ลวดลายเป็นเป็นคลื่นๆอยู่นะคะ โอ้โหแบบ จับดูก็รู้สึกถึงความ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือน เหมือนพลังงานนะคะ อันนี้บอกก่อนนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ที่บุปผามาที่เพราะว่าบุปผารักแล้วก็ศรัทธาในองค์พ่อปู่แม่ย่านะคะ เป็นความเชื่อนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาขอพรตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้รากฐานมั่นคง เปรียบเสมือนชีวิตเราและชีวิตครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้เลยค่ะ ไป จุดนี้ขอพรแป๊บนึง ฟิล์มคะตรงบริเวณจุดเนี้ยพี่ที่พี่ไปยืนน่ะทำไมมันถึงสวยงามเขาเรียกว่าจุดอะไรพี่เห็นนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยตรงเนี้ย
ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของน้ำตกอ่าไทรงามนะคะ เป็นอีกชั้นหนึ่งค่ะ ตรงนี้เป็นอีกไฮไลท์อีกที่หนึ่งที่ทุกคนจะชอบมาถ่ายรูปก่อนขึ้นไปเจอเศียรที่เก้านะคะ เพราะว่าทางนี้เราเดินขึ้นไปสุดเชือกก็คือจะถึงเศียรที่เก้าแล้วค่ะ
อืม ตรงนี้ปกติถ้าหน้าน้ำก็คือจะมีน้ำตกไหล
ใช่ค่ะ น้ำตกไหลตั้งแต่ข้างบนนู้นเลยค่ะ
โอ้โหน่าจะสวยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วบริเวณรอบๆที่พี่มองเห็นฝั่งนู้นเรียกว่าอะไรภูลังกาเหมือนกัน
ภูลังกาเหมือนกันค่ะ ต้นสูงๆก็ที่เราเห็นมาเลยค่ะ ต้นยางแดง
ตรงนู้นเป็นเป็นภูลังกาแต่เป็นฝั่งจังหวัดบึงกาฬ
ค่ะ
ถ้ำนาคาจะอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะแต่ของเราอ่ะก็เป็นภูลังกาเหมือนกันแต่อยู่ฝั่ง
ค่ะใช่ อยู่ฝั่งนครพนมค่ะ
เอ่อนครนครพนมมาเวลานักท่องเที่ยวมาก็ถ้าจะขึ้น
ใช่
ฝั่งไหนก็ อ่าดูก่อนนะคะ จะได้มาไม่เสียเที่ยวแล้วก็ไม่ผิดไม่ไม่ผิดสถานที่ที่อยากจะมาไปะเดี๋ยวพาพี่ขึ้นไปชมหัวที่เก้าเลยค่ะไป้า
ค่ะ ค่ะไปเลย
ตอนนี้บุผาเดินขึ้นมาจะไปสวดเสียงที่เก้านะคะ เจอรากไม้อะค่ะ แต่ลักษณะก็ คล้ายๆกับเกล็ดงูนะคะ ที่บุผาเห็นนะ เอาเนี่ยดูสิ มันแวบเลยอ่ะเพื่อนๆแต่จริงๆแต่จริงๆมันคือรากไม้ของต้นไผ่นะคะ
นี่คือ รากไม้ของต้นไผ่
<laughs> โอเคค่ะ ไปจุดต่อไปเลยค่ะ
ทางนี้จะเป็นทางเนินเชือกนะคะ ทางจะชันหน่อย ตลอดทางจนถึงเสียนที่เก้าค่ะ พอเราถึงเสียนที่เก้าเราก็จะสบายแล้วค่ะ
อืม
จะเริ่มเข้าถ้ำค่ะ
อ๋อ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ ไม่เหนื่อยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
เสียนที่เก้าค่ะ
เสียนที่เก้านะคะ ลักษณะก็คล้ายๆกับตัวท่าน
ใช่ค่ะตัวนี้
ยืนไหม
ใช่ค่ะตัวนี้เหมือน
เหมือน เหมือนตัวยืนเหมือนยืนอ่า
เหมือนแผลไหมเหมือนแผลใช่ค่ะ
ก็คือจะมีลำตัวที่ค่อนข้างที่จะใหญ่
เสียนที่เก้าจะเป็นเสียนที่ใหญ่ที่สุดค่ะตรงนี้
อ๋อเสียนเสียนที่เก้าจะเป็นเสียนที่ใหญ่ที่สุด
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเห็นหงอนท่านอะไรชัดกว่า
ใช่ใช่ใช่พี่เห็นหงอนท่านชัดมากเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จินตนาการว่าเป็นหงอนแบบใหญ่มากอะแล้วลำตัวท่านก็อุดมสมบูรณ์มากเลย โอ้เดี๋ยวจุดนี้บุปผาก็ จะเอาถ่ายรูปไปฝากเพื่อนๆนะคะ
ถ่าย
พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกินเจ้า ก็หลงมัวเมา หำคะนิ่งแต่น้ำนอง อยากสิจับตาจ้องย่านทั้งน้องสิเปิดนายเจ้าผู้แก้มไปลาย ใจเพ่พังตั้งแต่ครั้งแต่คราวก่อน ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขาอยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าว จนมาพ่อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามไม่ปานแต้มอายขอแนมในจากวางซอยชุบใจที่เพพังลาบานางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่ท่านอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีภัย คันได้นางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่ให้เจ้าแลแน่เด้อคำยามหนาวไอ้กะสิกอดยามนอนไอ้กะสิหอม
เมื่อกี้นี้นะคะที่น้องฟิล์มพาพี่บุปผาไปอ่าเคารพสักการะเศียรที่เก้านะความรู้สึกของพี่คือเหมือนตัวท่านยืนแผ่แม่เบี้ยตัวใหญ่ๆแบบหน้าเกรงขามแบบว่าเหมือนท่านเหมือนมารอลูกหลานท่านนะเนาะใช่ไหมพี่เข้าใจถูกหรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
น้องฟิล์มอาจจะมีเรื่องเล่ามากกว่าของพี่
ค่ะ
แล้วตอนนี้เพิ่งค้นพบ
ใช่ค่ะเพิ่งค้นพบค่ะเจ้าหน้าที่โรยตัวลงมาเจอค่ะ
เราดูมาจากตรงไหนคะ
อยู่หน้าผาข้างบนเลยค่ะใช่ค่ะที่สูง
นู่นนู่นนู่นเพื่อนๆ หน้าผาสูงมาก
ใช่
แล้วก็มาพบตรงนี้อืมไปเดี๋ยวน้องฟิล์มจะพาพี่ไปจุดไหนต่อคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปเราจะพาไปทางเข้าถ้ำค่ะแล้วก็จะพบกับเสียงที่หนึ่งค่ะ
เสร็จอ๋อนี่ยังไม่ใช่เราจะไปเจอเศษที่หนึ่งแล้วใช่ไหมอ่าไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะกัน
ตามบุปผาไปลุยค่ะ
ตรงนี้จะมีทุ่งนะคะถ้าเขาด้านนี้จะเป็นหน้าผานะคะไม่มีแนวกั้นนะคะไม่มีราว้กั้นต้องระวังหน่อยนะคะใช่
โอ ระวังตรงนี้ ตรงนี้ขออนุญาตอธิบายหน่อย ตรงนี้นะคะจะเป็นแนวหน้าผาซึ่งจะเป็นทางลงไปถ้ำใช่ไหมคะจะไม่มีแนวกั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆต้องต้องระวัง
ต้องก้มตลอดทางเลยค่ะ
คือตกลงไปนั่นคือเหวนะคะ เพื่อนๆตรงนี้จะเป็นเหวก็ใครมาถึงจุดๆนี้นะคะ ที่จะเข้าไปในถ้ำก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะไปเดี๋ยวบุภาพาไปต่อนะคะลุยเลยค่ะตรงนี้นะคะเราก็คือเราต้องใช้ชีวิตแบบมีสตินะคะ ใช้มีสติแล้วก็มีสมาธิ จะได้ save ตัวเองอะค่ะ ถ้าสัมผัสเราจะรู้สึกพลังงานบางอย่างที่มีทรงพลังอะค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์มากหินก้อนนี้เพื่อนๆ อย่าลืมแวะกับอ่ามากราบหินก้อนนี้กันด้วยนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อของบุภานะบุภาแนะนำก็คืออ่าเพื่อนท่านใดอยากทำตามหรือไม่ทำตามก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้แค่ สำหรับบุปผาผาแนะนำแบบนี้ ก่อนเข้าปากถ้ำตรงนี้จะเป็นสถานที่พระอริยสงฆ์นะคะ ได้มานั่งวิปัสสนากรรมฐานนะคะ แล้วก็ทำสมาธิสวดมนต์จุดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าผ่านเข้ามาแล้วก่อนจะเข้าปากถ้ำก็ลองแวะมาขอบารมีนะคะ มากราบเคารพบูชานะคะ เพราะว่าอาจารย์ที่มาที่เนี่ยล้วนแต่ผู้ที่มีศีลค่อนข้างจะสูงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อครบนะคะ มาค่ะ มากราบขอบารมีกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ น้องฟิล์มกำลังจะพาพวกพี่ไปที่จุดไหนเอ่ย
ตรงนี้นะคะเป็นหัวนาคีที่หนึ่งหรือเศียรที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้คือท่านปกปักรักษาเฝ้าทางปากถ้ำนะคะ ใช่
อ๋อ ก็คือแม่ย่านาคี
ใช่ค่ะ
ท่านได้ปกปักรักษาทางเข้าถ้ำที่เรากำลังจะเข้าถ้ำนาคี
ใช่ใช่
ซึ่งจะเรียกไม่เหมือนกันนะ ด้านนี้เรียกว่าผานาคี ด้านนี้เรียกว่าถ้ำนาคี เดี๋ยวเราจะได้ไปจุด ไปนั่งสมาธิขอบารมีจากแม่ย่านะคะ ให้คุ้มครองลูกเพจของเรานะคะ ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคโควิดทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวรอคิวแป๊บนึงนะคะ แกะให้ดู อ่า ที่นี่ อ่า บุภากำลังจะไปขึ้นขอบารมีนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นลูกแก้วสารพัดนึกที่บุภาได้มาจากหลวงตาม้า รับมาจากมือนะคะ แล้วก็ส่วนลูกนี้ลูกใหญ่สุดมือสั่นเลย ลูกใหญ่สุดอันนี้บุภาได้มาจากแม่ชีวัดเขาสมโพธินะคะ ได้มาจากแม่น้ำโขง ก็เลยจะมาทำสมาธิขอบารมีค่ะ <laughs> ตามความเชื่อนะคะ
พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกินเจ้า ก็หลงมัวเมา หำคะนิ่งแต่น้ำนอง อยากสิจับตาจ้องย่านทั้งน้องสิเปิดนายเจ้าผู้แก้มไปลาย ใจเพ่พังตั้งแต่ครั้งแต่คราวก่อน ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขาอยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้า ว จนมาพ่อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามไม่ปานแต้มอายขอแนมแน่จากวางซอยชุบใจที่เพพังลาบานางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่ท่านอายสิขอไปเคียงกายท่านเจ้าบ่มีภัย
ค่ะเมื่อกี้นี้นะคะบุปผาก็คือได้ขึ้นไปกราบขอพรขอบารมีจากแม่ย่านาคีนะคะโดยผ่านลูกแก้วสารพัดนึกแต่ตรงนี้บุปผาบอกก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อไม่ได้ให้ทุกคน <laughs> เข้ามาเชื่อนะคะเพราะว่าบุปผาศรัทธาในองค์พ่อปู่แม่ย่าอยู่แล้วแล้วชีวิตของบุปผา เปลี่ยนคือเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นตอนที่บุปผาได้ขึ้นไปกราบท่านนะคะได้ไปกราบท่านใกล้ๆ ได้ขอพรท่านเหมือนท่านได้ส่ง ญาณบารมีคุ้มครองเราอะค่ะให้เราอะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะให้พบทางสว่างในการที่จะเดินทางไม่ไม่ให้ได้เดินทางไปทางสีสีดำอะคือแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วชีวิตนะคะ ส่วน น้องฟิล์มอะมาไหว้ที่นี่บ่อยแล้วเนาะได้ขึ้นไปได้ขึ้นไปจุดตรงที่พี่ขึ้นไปหรือยัง
ค่ะ ขึ้นค่ะ
น้องฟิล์มน่ารักมากเป็นไกด์นำทางดูแลดีทุกอย่างแล้วเดี๋ยวจุดต่อไปน้องฟิล์มจะพาพี่บุปผาไปเที่ยวไหน
พาเข้าถ้ำนาคีค่ะภายในถ้ำจะมีแม่ย่าเศียรที่สองค่ะ
มีแม่ย่าเศียรที่สองเนาะมา
ใช่
ในถ้ำจะมืดหรือเปล่าเดี๋ยวเรายังไม่รู้เลยเดี๋ยวไปดูพร้อมกันไปค่ะ
ค่ะ
โอ้ ยคนงาม
ถ้ำอันนี้คือถ้ำตรงนี้เป็นถ้ำนะคะไปถ้ำหัวที่ หัวที่สองหัวที่สอง
เป็นบันไดลิงนะคะทางนี้
พอแต่ได้ย่างกายได้สูดหาย
ทางก็จะมืดนิดนึงระวังตัวกันด้วยนะคะ
ใจ ก็หลง
อ่าทางทางหัวหน้าชุดผม แรกๆเลยแกแกฝันมีผู้หญิง อ่าใส่ชุดสีขาว
อืม
แกฝันบอกว่าอ่า ให้ให้ให้ไปดูของให้หน่อย เออว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยบริเวณน้ำตกเนี่ย แต่นี้แกก็โรยตัวลงไปนะครับที่ไปเจอเศียรที่เก้าตรงนู้นน่ะ
อ๋อ
นักท่องเที่ยวมาบางคนนี่ถูกหวยหลายแสน
บุปผาพาลุย